สวัสดีครับ ผมทันจากช่อง ThunSpeed นะ ผมเองเนี่ยเป็นคนเล่นซิม อาจจะไม่ได้เป็นนักแข่ง e-sport หรือว่าเป็น sim racer นะครับ แต่ว่าเป็น casual sim racer แล้วกัน เรียกว่าอย่างนั้น เพราะว่าไม่ได้แข่งแต่เป็นคนที่รีวิวจอยพวงมาลัยแล้วก็อยู่กับเนี่ยจอยพวงมาลัยมาน่าจะประมาณ สาม ปีได้แล้วนะ ก็เดี๋ยววันเนี้ยจะมารีวิวหนัง Gran Turismo ในมุมมองของคนที่เล่นซิมแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไง ไปไปดู มาดูหนังครับ หลังจากไป drift มาที่ปทุมธานีสปีดเวย์
สภาพก็คือ
ไม่ไหวแล้วปวดแขนมาก คือแบบถือขวดน้ำยังมือสั่นอ่ะ เดี๋ยวเรื่อง drift เดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปต่อไปแล้วกัน เดี๋ยววันเนี้ยจะรีวิวหนังรออยู่ เดี๋ยวรอเข้ารอบสี่ทุ่ม ตอนนี้รอบทุ่มหนึ่งก็ยังไม่ออกเลยนะเดี๋ยวกลับไปที่ห้องแล้วเดี๋ยวคุยกัน โอ้ยเปิดคลิปหน่อยเมื่อวานคือโคตรเหนื่อยเมื่อวานตอนเช้าตื่นเจ็ดโมง drift รถแปดโมงกลับมาถึงทุ่มหนึ่งที่บ้านออกไปดูหนัง จี ที ตอนสองทุ่มรอบหนังอ่ะสี่ทุ่มเออกว่าจะถึงบ้านอีกทีเกือบตีสองก็ไปดูหนังมาแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะ ว่าประสบการณ์เป็นยังไงดีไม่ดีนะ บอกเลยตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันว่า ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยกับหนังเรื่องนี้นะ เพราะว่าหนังที่เกี่ยวกับเกมแข่งรถส่วนใหญ่ออกมามักจะต้องยอมรับกันว่าแปลกนะ คือถ้าเราไม่ได้ชอบจริงอ่ะ คนทั่วไปไปดูอ่ะผมว่าไม่ชอบหรอกนะ ก่อนหน้านี้ก็มีอีกหลายเรื่องเหมือนกันนะ ที่ก็มีเกมเข้ามาเกี่ยวบ้างอะไรเงี้ยนะ ซึ่งรวมๆจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะมันมีประมาณนึงแล้วกัน แต่มันไม่ใช่หนังเกรด A มันเป็นหนังเกรด B นะ แต่ Gran Turismo อ่ะผมมีความรู้สึกว่า ไอ้นี่มันไม่ใช่หนังเกรด B อ่ะ นี่คือหนังเกรด A แบบหนังชั้นนำอ่ะ แล้วมันทำออกมาได้ดี มันสื่อสารได้แบบ อ้าวบอกตัวอีกข้อเสียของหนังเรื่องนี้อย่างหนึ่งแล้วกัน ก็คือคนที่ชอบการแข่งรถจริงๆอ่ะ อาจจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างแบบไม่ได้ตรงขนาดนั้นกับการแข่งจริงๆ อะไรเงี้ย แต่มันเป็นหนังที่ทำให้มัน consume ง่าย ก็คือคนที่ไม่ได้อินกับรถมากๆ หรือคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไปดูเนี่ย ก็สามารถดูได้ง่าย ดูแล้วเข้าใจ มันสามารถสื่อสารอารมณ์อ่าอะดรีนาลีนระหว่างการแข่งขัน ความร้อนแรงของการแข่งขันเนี่ยได้ดี ผมมองเลยอารมณ์ของหนังเนี่ยสื่อได้ตรงกับเวลาเรารู้สึกเวลาเราแข่งขัน แต่ technical term เนี่ยอาจจะมีไม่ตรงอยู่บ้าง อันเนี้ยผมรู้สึกว่ารับได้ เพราะว่าถ้าเราพูดเรื่อง technical มากๆ ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่สามารถ consume ได้กับในคนหมู่มากใช่ไหมคนหมู่มากมันก็จะดูไม่ค่อยรู้เรื่อง มันก็สุดท้ายมันก็จะไม่มีใครมาดูแล้วหนังพวกนี้มันต้องทำเงินนะ แต่มันอยู่ในระดับที่ดีมันคือระดับที่แบบกำลังดีกลางๆสมดุล ต้องบอกเลยนะว่าผมชอบหลายๆฉากในหนัง Gran Turismo มากๆ ผมรู้สึกว่ามันจับรายละเอียดอะไรหลายๆอย่างได้ค่อนข้างดี บางทีเนี่ยมันมาไม่กี่เฟรมเองนะเมื่อมันอาจจะมาแบบไม่ถึงหนึ่งวิเสี้ยววิ แต่เราเห็นแล้วแบบโอ้ เอ้ยมันดึงอันนั้นอันนี้จากในเกมมาว่ะแล้วมันแบบมัน make sense อะแล้วมันสามารถทำให้คือถ้าเราดูหนังนะแล้วเรากลับไปเล่นเกมอีกรอบหนึ่งอะเราจะรู้สึกว่าเราอินกับเกมมากขึ้นไปอีกเออหรือถ้าคุณเอ่อเล่นเกมก่อนแล้วไปดูหนังอะมันก็อินมากขึ้นเหมือนกันนะเพราะว่าเราแบบเฮ้ยฉากนี้เราใช่มันอยู่ในเกมมันอยู่ใน Gran Turismo อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันผมว่ารู้สึกว่า เราจะมองเกม Gran Turismo ต่างออกไปนิดนึงเราจะมีความทรงจำจากหนังเรื่องนี้ทุกครั้งที่เราจะเห็นฉากบางฉากที่มันอยู่ในเกมที่หนังเอาเข้ามานะ หนึ่งในสิ่งที่ผมชอบมากเลยเนี่ยก็คือเรื่องของญาติครอบครัว แบบ เขามอง Sim Racing ยังไงมันก็เหมือนเป็นเกม เกม เรียกว่ายังไงดีผมไม่ชอบ ที่เรียกมันว่าเกมอะนะจริงๆแล้วอะผมรู้สึกว่ามันเป็นซิมมันเหนือกว่าเกมไปละคือจริงๆอะ ถ้าจะเรียกเกมอะอยากก็อยากให้เข้าใจว่าเกมซิมเนี่ยมันจะมีหลายระดับใช่ป่ะมันจะมี arcade arcade ก็เหมือน Need for Speed Burnout OutRun whatever นู่นนี่นั่นชนกระจุยกระจายอะไรอย่างเงี้ยคือเกมจ๋าเลย Mario Kart อะไรอย่างเงี้ย arcade อ่ะ ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น simcade simcade ก็อย่างเช่นเกม Grid เกมอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือไม่ได้เหมือนจริงแต่ว่ามันเล่นแล้วสนุกดีแล้วมันก็มีความสมจริงประมาณนึงนะแล้วขยับขึ้นมาอีกเนี่ยคือ Simulator อ่ะที่เราแข่งขันกันทั้งเกม iRacing Assetto Corsa Competizione อ่า rFactor ทู Project Cars สอง Automobilista อะไรประมาณเนี้ยที่เขาจัดแข่งกันอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเหมือนจริงมากๆแล้วผมเนี่ยฝึก drift ใน Assetto Corsa นะครับผมสอนฝึก drift ด้วยทำคลิปไปแล้วนะแล้วเร็วๆนี้เมื่อไม่ไม่เร็วๆนี้หรอกเมื่อวาน <laughs> วันเดียวที่ผมดูหนัง Gran Turismo เจ็ดนี่แหละตอนเช้าเนี่ยผมไปฝึก drift มาเดี๋ยวผม insert คลิปสั้นๆอะไรตรงนี้ให้ฟังแล้วกันนะให้ดูกันนะ คือผมบอกเลยว่าซิมเนี่ย สุดยอด ซิมสุดยอดจริงเนี่ยคือการไป drift ครั้งแรกของผมเลยได้ขนาดนี้เออนะ ฉากที่แบบเป็นเรื่องครอบครัวมีพี่พ่อแม่เขาเป็นห่วงเราคือเขา เขาเป็นห่วงเราเวลาเราเล่นซิมอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยผมแบบมีความเข้าใจประมาณนึงเลยนะก็คือเหมือนเล่นเกมเออ ซึ่งพ่อแม่ไม่มีใครที่แบบโอเคกับการที่ลูกเล่นเกมเยอะอยู่แล้วความไม่เข้าใจกันระหว่างครอบครัวพ่อแม่ลูกนะที่เล่นซิมเนี่ยมันสื่อสารออกมาได้ดีในหนังเรื่องนี้มากๆนะผมว่ามันไม่มีครอบครัวไหนหรอกที่มันเข้าใจแล้วหนังเรื่องนี้ก็สื่อออกมาได้ดีนะเราคนจำพวกเราเป็นคนจำพวกกลุ่มคนกลุ่มน้อย <laughs> ตัวของผมเองเนี่ยถึงแม้ผมไม่ได้แข่งเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าผมสามารถ relate กับตัวละครหลักได้ประมาณนึงผมแบบรู้สึกว่ามีบางมุมอะที่มีความเหมือนเขาบ้างอะไรเงี้ยบางมุมที่แบบเรารู้สึกว่าเออเราเข้าใจเข้าใจตัวละครหลักเลยเรามีเคยมี moment อะไรอย่างนั้น แล้วก็เรื่องการขับรถอะที่มองว่ามันเป็นเกมเนี่ยผมผมเข้าใจเลยเพราะว่าแต่ก่อนอะผมจะ เล่นมาจากคีย์บอร์ดก่อนเลย แข่งรถเนี่ยจากในคีย์บอร์ด ซึ่งผมบอกเลยนะ คีย์บอร์ดเนี่ยไม่ไม่ใช่ซิม มันคือเกม ถ้าคุณใช้แม้แต่คุณเล่นเล่นเล่นซิม หมายถึงว่าเกมที่เป็นเกม simulator เนี่ย แต่คุณใช้คีย์บอร์ดอะนั่นคือเกมนะคุณใช้จอยก็ยังเป็นเกม แต่ก่อนเนี่ยคีย์บอร์ดนี้ฮะขึ้นลงซ้ายขวา spacebar อะไรเนี่ย ถ้าคุณใช้คีย์บอร์ดเล่นอยู่ยังไงมันก็คือเกม หรือแม้แต่ถ้าคุณใช้จอยสติ๊กเล่นเนี่ยมันก็ยังคงเป็นเกมอยู่ดีนะ แต่ถ้าคุณใช้จอยพวงมาลัยเล่นอ่ะผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันข้ามขั้นไปอีก step หนึ่งแล้ว ซึ่งไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ก็เลยเรียกกันว่า simulator แล้วกันนะ คือมันบางๆแล้วอะระหว่างเกมซิมเรื่องจริงอะรถจริงอะคือบอกเลยว่ามันได้จริงๆอะจอยพวงมาลัยอะมันได้จริงๆ มันได้แบบมันได้อะเพื่อนๆนะ ตัวหนังเรื่องนี้เองเนี่ยมันก็เอาเนื้อเรื่องเนี่ยมาจากเรื่องจริงของนักแข่งที่ เป็นนักแข่งของรายการ จี ที Academy นี่แหละ ผมก็ไม่มั่นใจว่าปีอะไรแล้วนะ ผมไม่ได้ไปดูไอ้ biology อะไรเขานะ บอกตรงๆนะ แล้วผมคิดว่าเขาน่าจะมาแต่งอะไรอีกนิดหน่อยนะ เพื่อให้เวลาเรารับชมเนี่ยมันได้อรรถรสบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่คุณอ่ะควรจะพาแฟนคุณหรือครอบครัวคุณอ่ะไปดูด้วยจะดีมาก คุณจะทำให้เขาอ่ะ เข้าใจ ในเรื่องเนี้ยมากขึ้น ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีหนังน้อยมากๆที่มันทำอย่างนี้ได้ที่มันจะสื่อสารไอ้เรื่องยากๆอย่างเนี้ยว่าทำไมคนถึง obsess กับอันเนี้ยคนที่ชอบแข่งรถถึง obsess กับไอ้เนี้ย แล้วแล้วเขาไม่เข้าใจกันอะหนังเรื่องเนี้ยมันทำให้คนทั่วไปเข้าใจได้เว้ยเพื่อนมันมันไม่ธรรมดานะมันไม่ใช่เรื่องง่ายอะที่เราจะสื่อสารอะไรพวกนี้ออกไปให้คนทั่วไปรู้ได้ คนทั่วไปเขาดูเขาก็ไม่เข้าใจอย่างสมมตินะ คนทั่วไปก็จะไม่รู้สึกว่า ไม่รู้คนคิดเหมือนกันนะการแข่งรถเนี่ยเหมือนการเล่นหมากรุกผมรู้สึกว่าการแข่งรถเหมือนการเล่นหมากรุก เหมือนเป็นการวางแผนการรบอะไรสักอย่างเออ แต่คนทั่วไปก็จะมองว่าอะไรมันก็แค่อยู่วงกลมหมุนไปเรื่อยๆอยู่ในสนามมันก็ขับวนไปอีกกี่รอบมันก็ขับวนก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยใครแรงกว่าก็แซงแค่นั้นเองใครช้ากว่าก็ ตกลงมาอะไรแค่นั้นเอง ผมคิดว่าเขาก็เข้าใจแค่ประมาณนี้นะ แต่ คนที่ขับซิมเนี่ยก็รู้เลยว่ามันมีแบบศิลปะในการแข่งขันอยู่ที่เขาเรียกว่า Art of Racing แล้วก็มีเรื่อง Racing Line อะไรเงี้ยซึ่งในหนังมีด้วยเรื่อง Racing Line มันอาจจะไม่ได้ ถูกขนาดนั้นมันมีความถูกประมาณนึงแล้วกัน accurate ประมาณนึงอาจจะ basic มากๆแล้วทำให้มันแบบ exaggerate ขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ให้คนทั่วไปเนี่ยแบบว่าเข้าถึงได้สัมผัสได้ง่ายขึ้นนะตัวคนเล่นซิมเองจริงๆอะไรเนี้ยอาจจะ เอ๊ะทำไมมันมัน basic จังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนิดนิดนึงนะแต่ใดๆก็ตามหนังรวมๆเนี่ยเขาทำออกมาได้สนุกมากเสียงภาพการถ่ายทำกราฟิกอะไรทุกอย่างเนี่ยคือมันบิวอารมณ์คนดูได้แบบดีมากๆเลยเพื่อน ผมแนะนำจริงนะให้คนใกล้ตัวของคุณอะเพื่อนหรือว่าแฟนโดยเฉพาะแฟนเนี่ยถ้ามีแฟนพาแฟนไปดูบอกเลย ผมพาแฟนไปดูนะแฟนผมร้องไห้ไปแล้วผมแบบฮะตกลงใครมาดูวะแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเนี่ยฉากดึงซึ้งครอบครัวพ่อแม่ มาเข้าใจลูกหรือว่าช่วงไม่เข้าใจลูกอะไรอย่างเงี้ยคือมันสื่อสารออกมาได้ดีมากๆแล้วมันแบบจิตวิทยาแบบแบบโอเคถูกต้องเออคือหนังเรื่องนี้คือ คือดีมากคือทำจากคนเข้าใจอ่ะแล้วก็เอาผู้สร้างเกม Gran Turismo เข้ามาอยู่ในฉากด้วยจริงๆเรื่องนี้ base มาจากนักแข่ง จี ที คนหนึ่งซึ่งนักแข่ง จี ที คนนั้นก็เอามาเป็นคนขับในหนังด้วยซ้ำที่เป็นเหมือนเป็นสตันท์แมนในหนังด้วยซ้ำอ่ะเออ คือผมรู้สึกว่ามัน detail มันมันสุดยอด คนคนทำหนังอ่ะคือเรื่องนี้ตั้งใจทำมากๆมันดีมากๆทุกตัวละครก็โอเคมี background มีอะไรให้มันแบบในตัวละครหลักนะมี background มีอะไรให้แบบเราเข้าใจแล้วเราก็แบบเลยยิ่งอินเข้าไปอีกเวลาในการดูเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบ อย่างการดึงทะเลาะกันดึง down ลงพระเอกแบบนะหนังอะในช่วงสองชั่วโมงเนี่ยมันต้องดึงลงดึงขึ้นแบบ emotion roller coaster เนี่ยมันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆจะทะเลาะก็ทะเลาะกันแบบไม่มีเหตุผลแต่ขอให้มันมีทะเลาะเพื่อดึงดราม่าให้มันมีดราม่าในหนังนิดนึงจะได้สนุกอะไรเงี้ยไม่หนังเรื่องนี้เนี่ย ดึงดราม่าดึง emotional อะไรเงี้ยมันคือมาจาก background ของ character ที่ค่อยๆมิวขึ้นมาตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยและฉากบางฉากตอนต้นอะไรเงี้ยก็ดึงกลับมาในตอนท้ายอีกซึ่งเป็นอะไรที่ดีและในหนังดีๆหลายๆเรื่องเนี่ยก็ใช้แบบนี้นะ บอกเลยว่ามันดีจริงๆดีจริงๆผมแนะนำให้ดูนะ เรื่องจอยพวงมาลัยเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะบูมในไทยขึ้นมาแบบว่าเรียกว่าหลายเท่าจากสมัยก่อนนะมันเริ่มบูมตอนช่วงโควิด ใครที่ไม่ได้ รู้จัก Sim Racing นะแล้วก็สนใจเรื่องการขับรถหรือจริงๆคุณคุณชอบการขับรถการแข่งรถอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย หรืออาจจะเป็นนักแข่งอยู่แล้วด้วยซ้ำเนี่ย ผมแนะนำเลยนะมีไอเนี่ยติดบ้านไว้สักชุดหนึ่งไม่ต้องแพงมากก็เนี่ยเอาประมาณแบบ ชุดละประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น ติดอยู่ที่บ้านนะหรือถ้ามีงบน้อยจริงๆประมาณ ที สามร้อย เอส ที ประมาณ หมื่นแปดพัน อะไรประมาณเนี้ยก็ยังดีนะผมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยผมว่า จริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมก็ขับรถจริง แบบว่าลอง track day อะไรมาก่อนนะแล้วพอได้มาจับไอเนี่ยคือโอ้โหฝีมือผมผมว่าฝีมือผมแบบพัฒนาไปเร็วมากนะ เราเราได้ฝึกแบบตลอดเวลาเราอยาก มาฝึกเมื่อไหร่ล่ะไปเลย ถ้า track day เหรอไม่มีไอ้นี่เหรอกว่าจะได้ไปทีนึงอะเดือนนึงยังไม่ได้ไปสักครั้งเลยนะ ต้องมีแบบ quarter ละครั้งอะก็คือสี่เดือนครั้งปีนึงได้ไปสักสี่รอบอะไรอย่างเงี้ย เออนั่นก็คือถือว่าไปเยอะแล้วนะจริงๆแต่ถ้าเรามีไอ้เนี่ยโอ้โหฝึกได้แบบตลอดอะอยากกลับมาบ้านจากที่ทำงานอะไรมามีเวลาว่างหน่อยชั่วโมงนึงก็ได้ครึ่งชั่วโมงก็ได้เปิดแล้วไปนั่งเล่นหน่อยอ่าได้ลองขับได้นู่นหน่อยมันได้ฟื้นได้อะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าไอเนี่ยดีมากเลยนะ ผมแนะนำนะเพื่อนๆให้ไปดู Gran Turismo เป็นหนังที่ดีมากๆ โดยเฉพาะคนที่ดูช่องผมอยู่แล้วเนี่ย ดูผมรีวิวจอยพวกนี้พวกนี้อยู่แล้ว ผมแนะนำเลยไปดูเถอะนะ หนังดีครับ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยว เออ ที่ผมบอกว่าผมเนี่ย ไปเรียน drift มา เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์การ drift รถครั้งแรกของผม จากไม่เคย drift รถเลย เคย drift แต่ซิมมาก่อน มา drift รถจริงอ่ะ มันได้ประมาณไหนนะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวคลิปหน้า ฮะ เออ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย <laughs>